และสำหรับใครนะคะที่กำลังสนใจอยากสักคิ้ว แล้วยังเลือกไม่ถูกว่าจะสักคิ้วแบบไหน วันนี้ต้องไปดูคลิปคลิปนี้เลยค่ะ และคิ้วแบบนี้ค่ะที่มีขนคิ้วตั้งฟูนะคะ ตัวนี้ก็คือเป็นคิ้วลายเส้นนะคะสำหรับใครที่สนใจอยากที่จะเป็นคิ้วลายเส้นเลียนแบบเส้นขนจริงนะคะ ก็จะเป็นคิ้วลายเส้นมีทั้งแบบ หก มิติแล้วแบบ super hair stroke นะคะ ส่วนใครนะคะที่ชอบลายเส้นด้วยแล้วก็อยากที่จะมีสีสันบนคิ้วนะคะ เป็นแบบคิ้วฝุ่นให้มันมีมิติยิ่งขึ้นนะคะ ก็ควรที่จะทำคิ้วลายเส้นผสม shading สีฝุ่นนั่นเองค่ะ แล้วก็แบบนี้นะคะเรียกว่าคิ้วสไลด์นั่นเองค่ะสำหรับใครนะคะที่ชอบคิ้วแบบคมเข้มนะคะ มีสวดทรงที่ชัดเจน แล้วก็มีสีที่เป็นมิตินะคะ หัวคิ้วจางหางคิ้วเข้มแบบนี้เขาเรียกว่าคิ้วสไลด์นะคะ สีฝุ่นสามารถโดนน้ำได้เลยหลังสักค่ะ ตัวนี้นะคะก็เป็นคิ้วยอดฮิตเหมือนกันค่ะสำหรับคนที่ไม่ชอบการเขียนคิ้ว ตอนเช้านะคะ หรือว่าเขียนคิ้วไม่ค่อยเป็นนะคะ ไม่ค่อยเก่งก็จะแนะนำแบบนี้เลยค่ะ